ส่วนตัวนี้ลูกค้าเป็นแจ็คเก็ตกันหนาว ตัวราคาพันห้านะคะ ของป้ายแพนด้า แต่ว่าลูกนี้อาจจะมีติดตำหนินิดนึงนะคะ ถ้าดูรีวิวแล้วแม่ F ลูกใหม่ก็ได้ นะคะ ลูกนี้ขอไม่ได้ไม่ส่งฟรีให้นะลูกค้า แต่ว่าเดี๋ยวพลอยทำส่วนลดให้นะแม่ ตัวนี้เดี๋ยวพลอยทำส่วนลดให้ สองร้อยบาท ลดลูกรีวิวสองร้อยหนูหักจากราคาเลยนะพันห้าเหลือพันสามลูกรีวิว แต่ว่าใครเอาก้อนใหม่ก็คือ ไปเลยพันห้าร้อยลูกค้าตัวนี้มันมีเลอะมันมีขาดใช่ไหมเออมีตัวขาดมีตัวขาดหนูแยกทิ้งเลยก็ได้ลูกแยกเลยเนี่ยมันกระสอบมันเปิดแม่แล้วมันก็เลยขาดลูกค้านะคะมา มีแค่สามลูกรวมลูกรีวิวนะคะ แจ็คเก็ตกันหนาวอันนี้จะของผู้หญิงไหมรู้สึก LW ศูนย์ เก้า นะคะตัวไม่ได้นวมมากลูกค้าเป็นประมาณปานกลางปานกลางนะแต่ก็กันหนาวค่ะแต่ว่าเป็นงานกันหนาวทรงโค้ททรงแจ็คเก็ตตัวสั้นคละกันตัวเนี้ยตำหนิเอยอะไรเอยอาจจะมีติดไปบ้างนะแม่นะ พวกแบบว่าตำหนิเลอะเปื้อเปื้อนนะคะเอาไปทำต่อนิดนึงซักทำความสะอาดได้ขายถูกได้เพราะว่าราคา
นิ่มมากเลย
เบามากพันห้าพี่พันห้าไปลุ้นขนเป็ดลุ้นอะไรได้ นะคะลูกค้าสี่สิบห้าโลก็ตกอยู่เหมือนเดิมแหละน่าจะประมาณ สี่สิบห้าสิบ ตัวลูกค้า สี่สิบห้าสิบ ตัวเพราะว่า เอองานค่อนข้างก็มีมีน้ำหนักเหมือนกันมีน้ำหนักนิดนึง ซี ดับเบิลยู เปิดรอบบ่ายให้นะคะพี่ฟางเปิดรอบบ่ายนะ ซี ดับเบิลยู ศูนย์ สอง นะคะชุดนอนขนนุ่มมีไหมตอนนี้เหลือแต่ของป้ายเกาหลีนะคะลูกค้า เค อาร์ เอ็กซ์ ซี ค่ะ สามพันห้าร้อย หรือ สามพันเก้าร้อย นี่แหละลูกค้าพอจำราคาไม่ได้เหลือแต่รุ่นนั้นเลยแต่ว่าเป็นลูกเป็นลูกแปดสิบโลนะ ลูกแปดสิบโล อุ๊ยลูกค้าเอาจริงๆ พันห้าร้อย
สวย
ก้อนเนี้ยพันห้าร้อย ขายแบบกรุบกริบ ลงตลาดบ้านเราเออแฟชั่นหน้าหนาวเด็กตัว ซี ดับเบิลยู ศูนย์ สอง เลยค่ะพี่โซดาแฟชั่นจ๋าๆเลยแฟชั่นจ๋าๆเลยมันจะเป็นแบบสเวตเตอร์ปนแจ็คเก็ตปนอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าหลายๆแนวหลายๆแบบนะคะ แต่ว่าจะหนาเลยจะค่อนข้างหนาแพนด้าประมาณอาทิตย์ประมาณช่วงต้นเดือนค่ะพี่เพราะว่าตอนนี้ของมันมันออกมาแล้วแหละออกมานานแล้วของของมาทางเรือลูกค้ามามานานแล้วน่าจะถึงประมาณ
อุ้ยสวยมากอ่ะ
อาทิตย์เดียวเนี่ยแหละน่าจะถึงอุ้ยสวย พันห้านะพี่ LW ศูนย์ เก้า ถ้าเอาลูกรีวิวอ่ะ <coughs> หนูไม่ได้ ส่งฟรีให้นะ โอ้ยพี่สาวหนูไม่ชอบการรีวิวในห้องเลยเพราะว่าผ้าฝุ่นอะไรมันเยอะลูกค้า <laughs> จามกันสะบัดเลย นะ อ่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวลูกรีวิวพลอยลดให้สองร้อยเหลือพันสามค่าส่งแม่จ่ายแยกตอนรับของอีกทีกันเอาเด้อนะคะมาลูกค้าลูกรีวิวรหัส ซี เอฟ
รหัสเจฟฟอร์ฟันแปดสิบแปดครับ
for fun แปดสิบแปดค่ะ for fun แปดสิบแปดลูกค้าหนูเปิดหนูเปิดเปิดประตูออกไปก่อน ให้มันระบายอากาศก่อน พี่จะขีด <laughs> เออถ้าเอาลูกใหม่ล่ะ
ฟอร์ฟันเก้าสิบเก้าครับ บ้างสองลูก
for fun เก้าสิบเก้าค่ะลูกค้าลูกใหม่มีแค่สองก้อนนะพี่ลูกใหม่มีแค่สองก้อนลูกละหนึ่งพันห้าร้อย
โซเอาครับลูกรีวิว
รีวิวโซเอาค่ะขอบคุณมากค่ะพี่ขอบคุณมากค่ะเสื้อกันหนาวยกสอบลูกละพันห้าล็อตหน้าก็จะพันห้าเหมือนกันลูกค้าล็อตหน้าก็น่าจะพันห้าราคาเดียวกันนะคะลูกค้ามันจะรวมๆอ่ะลูกค้ารวมๆเลยไม่ได้เป็นนวมจ๋าเหมือน แอล ดับเบิลยู สิบสอง ไม่ได้เป็นเสื้อโค้ทนวมเหมือน แอล ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่ง นะคะ แอล ดับเบิลยู ศูนย์เก้า มันจะเป็น feel งานรวมและรวมหนารวมบางรวมโค้ทรวมตัวสั้นแต่ว่าขายถูกมากพันห้า นะคะ ขายถูกมากเลย หนึ่งพันห้าร้อยลูกค้า หนึ่งพันห้าร้อยนะคะลูกค้าค่ะเอาก้อนใหม่ตอนนี้เหลืออีกสอง
ใช่ครับ
เหลืออีกสองค่ะพี่ เหลืออีกสองหูนมนวมก็เอาเรื่องอยู่นะอย่างเงี้ยขายมือสองก็ตัวละสามร้อยสี่ร้อยแล้วนะแม่เผลอๆขายไม่กี่ตัวแม่คืนทุนแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยสองร้อยห้าสิบ สองร้อยสองร้อยห้าสิบเอาตลาดแบบราคาบ้านๆเลยนะ ราคาบ้านๆเลยพี่ ขายไม่กี่ตัวน่าจะคืนทุน <laughs> ทุนพันห้า
หนักแล้วเหรอ
เออรวมค่าส่งก็ไม่ถึงสองพันพี่นะคะค่าส่งก็ประมาณสองร้อย สามร้อยเนาะแล้วแต่จังหวัดแล้วแต่พื้นที่ลูกค้าแจ็คเก็ตกันหนาวขี้หมูขี้หมาแม่ขายราคาเดียวทั้งร้านก็ได้เก้าสิบเก้าบาทร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ เริ่มเลยนะลูกค้าเมื่อวานส่งนิ่มแบบสะใจมากแต่ยังยังได้อีกนะคะไม่ได้ว่าเป็นยอดแบบเยอะอะไรนะขิงว่าขิงว่า <laughs> เพราะว่าจริงๆนิ่มเคยทะลุแบบร้อยสองร้อยก็เคยมาแล้วแม่นะคะเมื่อวานนี้ส่งขึ้นเหนือร้อยกว่าลูกลูกค้าเลิศ เลิศมากเลิศมากบางเจ้าคือไม่รอส่งขนส่งด้วย <laughs> บางเจ้าพี่เขาเอารถมาเอาเองเลย รักเลยอ่ะรักรัก energy ลูกค้ามากบางคนขับมาจากเชียงใหม่มีนะเรื่องจริงขับมาเองเลยอ่ะคือรอขนส่งรออะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ไม่ทันขายเนาะขี่มาเอาเองหน้าร้านมาได้เลยก้อนใหม่อีกสองก้อน for fun เก้าสิบเก้า นะคะ PD/LW ศูนย์เก้า ลูกละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะได้สี่สิบห้ากิโลลูกค้าซื้อสองก้อนเก้าสิบโลก็คือแค่ สามพัน เออ สามพัน สามพัน งานแพนด้า งานแพนด้าลูกค้าของป้ายแพนด้านะคะรุ่นนี้เป็น feel แบบรวมรวมอะรุ่นรวมและอุ้ยนี่งานปักนะคะลูกค้า เนี่ย งานละเอียดอีกแล้ว
นี่สไตล์แบบนี้
เออรวมรวมแบบเลยเนาะ feel เหมือนพวกแบบแจ็คเก็ตกันหนาวรวมอย่างเงี้ยค่ะลูกค้าแต่จะเป็นของสไตล์ผู้หญิงนิดนึงสีสันแฟชั่นแบบทรงจะเป็นสไตล์ผู้หญิงนิดนึงนะคะแต่ถามว่าไซส์ใหญ่มีไหมมีนะใหญ่เลยมี
มี
feel บุนุ่นขนเป็ดมีค่ะนะคะ เออบุนุ่นบุขนเป็ดมีค่ะตีให้คร่าวๆก็ประมาณประมาณ สี่สิบห้าสิบ ตัวแล้วกันลูกค้านะคะ สี่สิบห้าสิบ ตัวประมาณนี้สี่สิบห้ากิโล ว่างสองลูกเนาะลูกใหม่ ลูกใหม่ว่างสองลูกนะคะลูกค้าค่ะ ว่างสองก้อนว่างสองก้อน พันห้าเท่านั้นถูกมาก
เยอะเหมือนกันเนาะ
อืม
หนักอะ
เยอะ มันเยอะมากมันเยอะมากลูกค้า เวียนนี้เป็น feel แบบ bomber ว่ะ bomber มาก เนี่ยเอ้ยอันนี้ bomber เลย
นี่ตัวนี้สวยมากเลย ใหญ่ด้วย
ใช่ อ่ะน้องน้องหนูโชว์บนราวเลยลูก อุ้ยแม่น่ารักความ feel bomber feel แบบแจ็คเก็ตกันหนาวมากพันห้าเหลืออีกสองลูกนะคะเหลืออีกสองลูกค่ะ for fun เก้าสิบเก้าลูกค้า for fun เก้าสิบเก้าค่ะพันห้าเท่านั้นไม่รวมค่าส่ง ตีค่าส่งให้ไม่เกิน สามร้อยเออจบค่าส่งประมาณพันเจ็ดพันแปดแม่ ก็ยังถูกนะถูกนะถูกนะพอถ้าอย่างรุ่นแบบรุ่นรุ่น top top รุ่น high high ก็คือโดนลูกละสามพันกว่าอยู่แล้วลูกค้าสามสี่พันอันนี้แจ็คเก็ตกันหนาวรวมนะคะรวมทรงรวมสั้นรวมยาวนะคะลูกค้าขาเอออุ้ยสวยเห็นปะคอปกยีนสวยมากลูกรีวิวสวยสวยสวยลูกค้าพันห้าเท่านั้นขอบคุณมากนะคะลูกค้าขาขอบคุณมากเดี๋ยวไปต่อ ไปต่องานตัวถัดไปกัน
ยี่สิบห้า เอส
ยี่สิบห้า